ชีวิตที่เกิดจากการเลือกคือชีวิตของการกระทำเชิงรุกที่มีสติ ชีวิตที่เกิดจากความบังเอิญ คือชีวิตแห่งปฏิกิริยาเชิงรับ หรือชีวิตที่หลับไหล ชีวิตที่เป็นปฏิกิริยาเชิงรับนะคะ จะเป็นชีวิตที่เกิดจากการกระทำของจิตใจ จิตใจจะประเมินข้อมูลที่ผ่านเข้ามา หลังจากนั้นก็จะค้นหาประสบการณ์ที่ว่าเหมือนหรือว่าใกล้เคียงจากธนาคารความจำของเรา หลังจากนั้นจะตอบสนองแบบเดิมนะคะ แบบเดียวกับที่เคยผ่านมา ส่วน การกระทำเชิงรุกนั้นต่างกัน การกระทำเชิงรุกนั้นจิตวิญญาณต้องการให้เรา หาความทรงจำ การค้นหาความทรงจำก็คือการแสวงหาจิตวิญญาณนั่นเอง การแสวงหาจิตวิญญาณทำให้จิตวิญญาณนะคะ สร้างประสบการณ์ที่จริงแท้ของตัวเราได้จากปัจจุบันขณะ แต่การที่จะ สร้างประสบการณ์ที่จริงแท้ของเราได้จากปัจจุบันขณะนั้น ต้องข้ามพ้นเรื่องของจิตใจแล้วก็ความคิด หรือว่าเรียกว่าการถอยห่างออกจากความคิด การถอยห่างออกจากความคิดทำให้สามารถตัดสินใจได้เร็ว แล้วก็เลือกได้ไว จิตวิญญาณสามารถสร้างประสบการณ์ได้จากปัจจุบันขณะ โดยที่ไม่ต้องย้อนตรวจสอบ ไม่ต้องวิเคราะห์ หรือว่าไม่ต้องวิพากษ์สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ